สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันนะคะ นะวันนี้เอาซาร่าจะชวนเพื่อนๆมาทำสวนนะแล้วก็ถอนอุ้มเกาแล้วก็ทำความสะอาดสวนแล้วก็ ด้านข้างนะด้านข้างนะซาร่าจะให้ดูนะ ด้านข้าง ด้านข้างหลังตรงนี้ก่อนนะซาร่าจะปลูกต้นไม้เนาะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ นี่นี่นี่วันนี้เรามาบุกสวนเราเนาะนี่นี่นี่ นี่นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะลงต้นไม้นะ นี่ตรงนี้ยังสกปรกอยู่เลยนะเดี๋ยวต้นนี้ก็ต้องตัดนะคะ ทิวลิปต้องตัดเนาะนี่ยังสกปรกอยู่เลยเนี่ยมีอุ้มเกามีวัชพืชอยู่นะคะแล้วก็ใบไม้เก่าๆนะคะซาร่าก็จะเตรียมดึงออกให้หมดนะคะแล้วก็ตกแต่งเนาะ แล้วก็เอาเนี่ยจัดเนี่ย ไอ้นี้ก็ต้องตัดทิ้งนะอุ้มเกาเนาะ เป็น อันนี้เป็นดอกทิวลิปนะคะ นี่นี่วัชพืชเต็มหมดเลยนี่นี่นี่ตรงนี้นะ นี่นี่เราจะจัดตกแต่งสวนตรงนี้ให้สวยงามนะคะอันนี้ด้านข้างข้างๆบ้านซาร่านะ เนาะเหลืออีกสองที่นะตรงนี้กับ ตรงนู้นนะคะตรงนู้นตรงบันไดอะค่ะเนาะตรงบันไดเรานี้เราลงต้นไม้แล้ว เนาะ นี่น้ำพุเราก็ยังไม่เสร็จนี่ น้ำพุเราก็ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ต้องมาเอาน้ำอัดฉีดล้างขอบนี้อีกนะนี่นี่นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเต็มเลยเนาะ เนี่ย ตัวมอสมันไอ้นี่เนาะเอ้ยไอ้นี่สวยนะสวยนะคะ นี่สีแดงก็สวยเนาะ น้ำตกเราก็ต้องเอาน้ำออกนะ แล้วก็ล้างเครื่อง เนาะแล้วเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็ยังไม่ตัดเลยนะนี่นี่นี่ตรงนี้ยังไม่ตัดเลยวันนี้จะตัดแน่นอน เนาะเนี่ยทำให้สะอาดเลยเนาะ นี่นี่ทำให้สะอาดเลยตรงนี้ เนาะ แล้วตรงนี้เราก็จะมาปลูกอีกนะ นี่ปลูกดอกไม้นะ ขุดหลุมไว้แล้วอันนี้เราก็ต้องตัดนะดอกทิวลิปกับดอก ลักเล่นะคะนี่ เห็นไหมบันได เดี๋ยวต้องซื้อ ดอกไม้ต้นไม้มาตบประดับแต่งบันไดอีกนะ อันนี้มันเก่าแล้วมันโดน หิมะอะไรมั่งหลายปีแล้วนะคะ เนาะ อันนี้สวนเราก็ทำเสร็จนะนี่ ดูกว้างๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ย เนาะ อันนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะด้านนี้เราทำเสร็จหมดเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็เหลือด้านนี้เราก็ทำแล้วนี่ดอกคาเรนเยียอันใหม่อันเก่าเราตัดทิ้งหมดเลยนะก็เหลืออันใหม่ เนาะเนาะ อ่ะเดี๋ยวดูกันเนาะ นี่ เริ่มดูกันนะ มาเพื่อนๆมา เรามาทำงานกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดูนะ ว่าเราทำงานเสร็จตอนไหน ยังไงอะไร เดี๋ยวเราเริ่มก่อนเลย นะ เริ่มก่อนเลย ซาร่าก็จะตัดตรงนี้ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย ตัดตรงนี้แล้วก็จะใส่ชื่ออะไรนะ ปลูกต้นไม้ นี่ ปลูกดอกไม้นะ ปลูกดอกไม้นะคะ ดอกนี้สวยนะ นี่เห็นไหมสวยไหม สวยนะคะเนี่ยเขาชอบแดดเลยเอามานั่นเนาะมาเรามาตัดกัน เนาะ มาเรามาตัดกัน ตัดแล้วเราก็ปลูกเนาะ นี่ เดี๋ยวปีหน้าเขาออกมาใหม่นะ เดือนเมษาเขาจะออกนะคะต้นพวกนี้หัวเขาอยู่ข้างล่างเนาะ นะหัวเขาอยู่ข้างล่างกัน ซึ่งมันว่างละ เราก็เลยต้องเอาดอกไม้มาลง ดอกไม้มาลงตรงนี้เนาะ ดอกไม้ลงก่อน อย่างอื่นว่าที่หลังเดี๋ยวค่อยทำความสะอาดเนาะ เราจะใส่ น้ำไปก่อนนะเพื่อนๆเพื่อมันจะให้ฟื้นและต้นไม้มันจะเป็นนะ นี่ นี่นะ เนาะ นี่ เราก็ต้องดึง วัชพืชออกอีก นี่ นะ มาขอปลูกก่อนนะ ขอปลูกก่อนเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวซาร่าเอาให้ดูเนาะ เดี๋ยวเสร็จแล้วซาร่าเอาให้ดูนะ มา ปลูกก่อนนะคะ เอาละค่ะ เห็นไหมนี่เราทำสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เราจะลง ที่กัน ชื่ออะไรนะ ฮัลโหล เห็นไหมเอ่ย เห็นซาร่าไหมเห็นไกลเนาะ เนาะ อุ้ย อันนี้ที่กัน วัชพืชนะ เอาละ ทำไปเลยนะไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าเนาะ เนาะโอเค นะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีเนาะ เอาละค่ะมา เรามาดูนะ อันนี้ที่กัน วัชพืชนะเราก็มาโรยอีกทีเนาะ โรยไปเลยเนาะ วัชพืชจะได้ไม่ขึ้นนะ นี่นะ เราก็จะใส่ให้เต็มเนื้อที่เลยนะคะ เพื่อว่าจะพืชจะไม่ขึ้นนะ เราจะได้ไม่ต้องมาถอนบ่อยๆเนาะ มุดเมื่อกี้ซาร่ามุดไปนู่นเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตทำก่อนนะเพื่อนๆนะซาร่าทำให้ดูแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราดูอีกรอบเนาะ ดูอีกรอบนะคะ เอาละค่ะมา เราทำต่อนะ ทำอันนี้เดี๋ยวก็ขอทำให้เสร็จก่อนนะเพราะมันเกือบเสร็จแล้วล่ะแป๊บเดียวอีกแป๊บนึง เนาะ เดี๋ยวเสร็จแล้วแล้วซาร่าจะเอาให้ดูนะ ว่าดูแล้วสะอาดสะอ้างเนาะ ดูแล้วดูดีเนาะ เห็นก้นซาร่าเลย ขอโทษทีนะคะ ไม่ได้หยาบไม่ได้อะไรนะ รีบทำเนาะ มาเดี๋ยวค่อยดูกันนะเพื่อนๆเนาะ ค่อยดูเสร็จแล้วเราค่อยดูกันเนาะ นะคะ เอาละค่ะ เนาะเหลืออีกนิดเดียวเนาะ เหลืออีกช่วงแค่นี้นะ เสร็จแล้วเนาะซาร่าก็ทำอีกหน่อยเนาะ จะได้ให้มันเสร็จเนาะ เดี๋ยวจะเอาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าซาร่าทำเสร็จแล้วดูสวยไหมนะคะ เนาะ โอ้ย ดูสิ นะ เหลืออีกนิดนึง นะเพื่อนๆเสร็จแล้ว เดี๋ยวซาร่าทำอีกนิดนึงนะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว ซาร่าเอาดูตอนเสร็จแล้วนะเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเลยนะคะเนาะ นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เอาละค่ะเราทำเสร็จแล้วนะเพื่อนๆเนาะ นะ มาดูกันนะว่าสวยไหมเอ่ยเนาะ นี่ เราทำเสร็จแล้วนะ นี่ อันนี้ที่เราทำเนาะ นะคะ จากที่มันรกๆนะนี่ นี่ นะคะ นี่เห็นไหม เนาะสะอาดขึ้นนะคะเพื่อนๆเนาะอันนี้ข้างๆบ้านเรานะ นี่นะคะ โอ้ซาร่าถอนวัชพืชออกหมดแล้วเนาะ แล้วก็ อันนี้คาเลนเยียกำลังออกดอกนะคะ กำลังออกดอกเนาะ นี่อะ เนาะที่เราตัด ดอกทิวลิปแล้วก็ดอก ลักเล่นะคะ เนาะเราทำเสร็จแล้วนะ เห็นไหม นี่ โอ้ปีนี้ดอกกุหลาบพันปีออกน้อยนะเพื่อนๆ จริงๆแล้วปีที่แล้วเขาออกเต็มต้นเลยนะเนี่ยสวยนะคะเต็มเลยเป็นสีม่วงนี้หมดเลยเนาะ เนี่ย นะคะ นี่สวยไหมคะ สวยไหมเพื่อนๆเนาะดู สะอาดนะ ดูสะอาดแล้ว เนาะข้างๆ เนาะ ดอกไม้นะคะ สีชมพูสวยๆเนาะ นี่นะคะ แล้วเรามาดูตรงนี้นะเราเพิ่งตัดไปนะคะ นี่ เราตัดนะ ตกแต่ง ยังกองไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำนะวันนี้ไม่ไหวละ เหนื่อยมากนะคะ นี่ ตรงนี้ต้องทำอีกนะใช้ อันนั้นมาโรยให้เต็มเลยนะคะ เนาะ โอเค นะ อันนี้เราดอกไม้เราก็มีแล้วเนาะ นี่เราใส่ละ นี่ อันนี้เขาชอบแดดเดี๋ยวเขาเป็นพุ่มใหญ่นะ เป็นพุ่มใหญ่เลยนะคะ เนาะ เดี๋ยว นั้นซาร่าขอฝากคลิปเท่านี้นะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้เอามาให้ดูทำงานนอกบ้าน นะคะ ฝากกดติดตามซาร่าขอบคุณค่ะ ฝากติดตามซาร่าทีนะคะกดไลค์ให้ซาร่าด้วยนะคะซาร่ามีคนดูแต่ว่าไม่มีคนช่วยกดไลค์ให้ซาร่าเลยขอ ขอกดไลค์ให้ซาร่าหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ และซาร่าจะเอามาอะไรให้ดูอีกนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะนะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะซาร่าก็มีอะไรก็จะอัปเดตทีเล็กๆน้อยๆนะคะนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ